ฝากกิจกรรมเชิญชวนที่อยากจะทุกคนได้เข้าร่วมนะคะ โดยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ฝากเชิญชวนนิสิตนักศึกษาระดับอาชีวศึกษา และระดับอุดมศึกษาทุกสถาบัน รวมไปถึงประชาชนทั่วไปร่วมด้วยนะคะ ร่วมกันส่งผลงานเข้าประกวดค่ะ ที่ชื่อว่านวัตกรรมเพื่อผู้สูงอายุ Innovation Aging ค่ะ เพื่อรับเงินรางวัลมูลค่ากว่า 450,000 บาทสำหรับผู้ที่สนใจสามารถที่จะดูรายละเอียด และก็ดาวน์โหลดใบสมัครได้นะคะที่ www.medinfo.psu.ac.th นะคะ หรือว่าสอบถามไปได้ที่ 074 451 188 ตามที่ผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอเลยนะคะ เป็นการประกวดนวัตกรรมเพื่อผู้สูงอายุ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคลิกเข้าไปดูที่ www.medinfo.psu.ac.th หรือว่าจะถามไปที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้ค่ะ
ค่ะ